ค่ะเรื่องของมาร้องเนี่ยเราไปร้องที่ไหนมาบ้างคะแล้วประเด็นที่เราเลือกมุมมองว่าอันเนี้ยที่เราคิดว่าปล่อยไม่ได้กับสังคม
เรื่องที่หมออ๋องนะครับในฐานะที่เป็นสสพรรคก้าวไกล จังหวัดพิษณุโลก เราก็เป็นรองประธานสภา ผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งเนี่ยนะครับ โพสต์ข้อความ พร้อมภาพนะครับแล้วก็จะทำคลิปวิดีโอ ในลักษณะโฆษณานะครับประชาสัมพันธ์ สุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประเภทเบียร์นะครับ ในเฟซของตัวเองรวมทั้งใน TikTok ของตัวเองเนี่ยนะครับ ซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่ เข้าข่ายการฝ่าฝืนกฎหมาย นะครับโดยเฉพาะพระราชบัญญัติ ว่าด้วยการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี 51 ซึ่งระบุเป็นข้อห้ามไว้ในมาตรา 32 นะครับห้ามผู้ใดในการที่โฆษณา นะฮะประชาสัมพันธ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาดในขณะเดียวกัน ก็มีประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการ ห้ามการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ลงในสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะฮะปี 63 ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่หมออ๋องนะครับลงมาโพสต์ข้อความว่ามีเบียร์นะฮะ ยี่ห้อในจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ แล้วเนี่ยนะฮะก็ถือเป็นการโฆษณานะประชาสัมพันธ์นะฮะจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมกฎหมายก็ถือว่าเป็นความผิดทั้งสิ้นนะครับ เรื่องนี้ ถือว่าเป็นความตั้งใจของหมออ๋องนะครับเพราะว่าโพสต์ดังกล่าวขณะนี้ก็ยังปรากฏอยู่ใน Facebook ของคุณหมอ TikTok ก็ยังคง เผยแพร่อยู่นะครับแล้วคุณหมออ๋องก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเจตนาที่จะดำเนินการในเรื่องนี้และเข้าใจว่ามีกฎหมายฉบับนี้มาตรานี้อยู่แล้วนะครับแต่ต้องการให้เกิดกระแส การ พูดถึงเรื่องนี้ให้มากเพื่อนำไปสู่การ ยกเลิกหรือแก้ไข กฎหมายที่ห้ามเรื่องนี้ไว้แต่เนื่องจากคุณหมออ๋องเนี่ยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ย่อมเป็นผู้ที่ต้อง บังคับใช้กฎหมายนะครับงั้นการที่จะมาทำอย่างนี้เนี่ย เหมือนบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันจะกระทำไม่ได้ หากคุณหมอคิดว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ถูกไม่ดี คุณหมอก็ต้องไปใช้วิธีการตาม ขั้นตอนวิธีการ ที่กฎหมายกำหนดนะฮะในการปรับปรุงแก้ไขหรืออย่างไรก็แล้วแต่แต่ขณะนี้กฎหมายบังคับใช้อยู่ จะมาอ้างด้วยเหตุผลกลใดก็ไม่ได้อย่าลืมว่าคุณหมอเองก็เป็นคุณหมอแม้ว่าจะเป็นสัตวแพทย์ก็ตาม แต่ก็น่าจะรู้และเข้าใจ ในเรื่องของพิษภัยของสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดีว่า มันก่อให้เกิดโทษต่อ สังคมต่อมนุษย์เพียงใดมีคนเจ็บคนพิการนะฮะคนเสียชีวิตจากการ ดื่มแล้วเมา เยอะแยะมากมายนะครับงั้นจะมาคิดแต่เรื่องผลประโยชน์ของการสนับสนุน ภูมิปัญญาพื้นบ้านพื้นถิ่นแต่เพียงซีกเดียวเนี่ยคงไม่ถูกต้องนักนะครับงั้นวันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินจึงต้องนำความนี้มาร้องเรียนต่อ คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย เพราะว่าอัตราโทษของพรบนี้ค่อนข้างสูงมากพอสมควร นะครับอัตราโทษตั้งแต่ 50,000 บาท นะจนถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับงั้นเรื่องนี้ต้องดำเนินการให้เข้มงวดและเคร่งครัดเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อประชาชนหรือผู้มีตำแหน่งนะทางการเมืองต่อไปนะครับ
ค่ะอันนี้บางคนปกติมองว่าแบบพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีจริยธรรมค่อนข้างสูงหรือมีมาตรฐานของเขาตรงเนี้ยค่ะที่มองว่าเขาควรออกมาแสดงความรับผิดชอบไหมคะเพราะว่าดูเป็นเหมือนเป็นบุคคลสาธารณะและแบบเป็นต้นแบบของเยาวชนส่วนใหญ่พรรคนี้เยาวชนเขาเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าพรรคก้าวไกล ถือว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ มีเยาวชน นะฮะทั้งที่บรรลุนิติภาวะและยังไม่บรรลุนิติภาวะซึ่งเป็น FC เนี่ยค่อนข้างเยอะ งั้นการที่แกนนำของพรรค มา มีพฤติการในการที่จะฝ่าฝืนกฎหมายและนำไปสู่การสนับสนุนการ ดื่มหรือการใช้ประโยชน์จากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นข้อห้ามตามกฎหมายแล้วเนี่ย ผมถือว่าเป็นแบบอย่างที่ไม่ถูกต้องเป็นแบบอย่างที่ไม่ควรเอาเยี่ยงเอาอย่างใดๆทั้งสิ้น งั้นเมื่อมีกฎหมายบังคับใช้อยู่แล้วตัวเองในฐานะอยู่ฝ่ายนิติบัญญัติแล้วไม่บังคับใช้กฎหมายไม่เป็นแบบอย่างที่ดีในทางการใช้กฎหมายก็